เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่ตามหลอกหลอนทีมของเราไม่เลิกในการแข่งขันฤดูกาลนี้แม้กระทั่งนักเตะดาวรุ่งที่ถูกปล่อยยืมตัวออกจากสโมสรไป นั่นก็คือในรายของไทเลอร์ มอร์ตันมิดฟิลด์อนาคตไกลที่เราปล่อยยืมตัวไปเล่นกับทางกุหลาบไฟแบล็กเบิร์นโรเวอร์สสโมสรระดับแชมเปี้ยนชิพยาวตลอดทั้งซีซั่น นั่นก็เพื่อให้เจ้าตัวได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์การลงสนามเป็นตัวจริงและมอร์ตันก็ได้รับโอกาสลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงรวม สามสิบ นัดให้กับทางแบล็กเบิร์นในฤดูกาลนี้ เขาเป็นกำลังสำคัญในทีมของยอนดาวทอมมัสสันและช่วยให้พวกเขามีลุ้นมาเล่นเพลย์ออฟเพื่อชิงตั๋วขึ้นมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลหน้า อย่างไรก็ตามมอร์ตันก็ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บที่กระดูกเท้าระหว่างเกมที่ลงสนามเจอกับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและถึงขั้นที่เขาต้องเข้ารับการผ่าตัดเป็นการเร่งด่วนแทบจะทันที ล่าสุดตัวของมอร์ตันเองก็ได้ใช้อินสตาแกรมส่วนตัวของเขาออกมาสื่อข่าวส่งความให้แฟนบอลอย่างเราๆได้รับทราบกันถึงอาการของเขาซึ่งเจ้าตัวก็จะต้องปิดเทอมในฤดูกาลนี้ไปก่อนเพื่อน ผมเสียใจที่ต้องประกาศว่ากระดูกเท้าลำดับที่ห้าของผมแตกระหว่างเกมเจอกับเปรสตันนอร์ทเอนด์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและมันทำให้ผมต้องปิดฤดูกาลนี้ไปก่อนเพื่อนมอร์ตันโพสต์ แม้กระนั้นมันก็ยังพอมีข่าวดีอยู่บ้างเมื่อการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บดังกล่าวของผมเป็นไปด้วยดีและในตอนนี้ผมจะเข้าสู่กระบวนการในการฟื้นฟูสภาพร่างกายแล้ว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะที่เตรียมเก็บข้าวของย้ายออกจากสโมสรของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้กันบ้าง เมื่อทางเอสปอร์สื่อชื่อดังจากประเทศตุรกีได้ตีข่าวออกมาเลยว่าในตอนนี้การาตาสรายสโมสรยักษ์ใหญ่จากแดนไก่งวงกำลังให้ความสนใจสองนักเตะจากสโมสรของเรา รายแรกก็คือทางนาบีเกอิต้าและอีกคนก็คือโรแบร์โต ฟีร์เมียโน่ที่ต่างก็กำลังจะหมดสัญญากับยอดทีมจากเมอร์ซีไซด์หลังจากสิ้นสุดฤดูกาลนี้ทำให้พวกเขาสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัว สำหรับทางเกอิต้านั้นมันชัดเจนมานานหลายเดือนแล้วว่าเขาจะไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่จากสโมสรหลังมันเป็นความประสงค์ของตัวนักเตะเองที่อยากจะย้ายทีมออกไป โดยเหตุนี้ทำให้เออร์เดมทีเมอร์ผู้อำนวยการสโมสรการาตาสรายได้เริ่มต้นการเจรจาพูดคุยล่วงหน้ากับเอเย่นส่วนตัวผู้ดูแลผลประโยชน์ให้กับเกอิต้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้การเจรจาดังกล่าวยังคงดำเนินต่อไปและพวกเขาก็หวังว่าท้ายที่สุดแล้วจะสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะเพื่อให้เขาย้ายไปโชว์ฝีเท้าที่ประเทศตุรกีได้สำเร็จ ด้านเฟอร์เมโนเองก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับทางบาร์เซโลนาอยู่ด้วยและถึงขั้นที่มีข่าวลือออกมาว่าเขาบรรลุข้อตกลงสัญญาล่วงหน้ากับยอดทีมจากแคว้นคาตาลันได้แล้วโดยซ้ำไป ทว่าฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดก็ออกมาปฏิเสธไปแล้วว่าไม่เป็นความจริงและมาก้าอีกสื่อชื่อดังจากประเทศสเปนก็ออกมาตอกย้ำเช่นเดียวกันว่ามันเป็นเพียงเรื่องที่กุขึ้นมากันเท่านั้น อย่างไรก็ตามการาตาสรายเองก็หมายตาเขามานานหลายสัปดาห์แล้วและพวกเขาก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จในการดึงตัวเฟเมโนไปร่วมทีมพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างเกอีตาด้วย ไหนๆก็พูดถึงนักเตะที่เตรียมย้ายออกจากทีมของเรากันไปแล้วข่าวที่สามของวันนี้เราขยับมาดูเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางกันบ้าง เมื่อทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังได้รายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวโรเมโอ ลาเวียกองกลางดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางนักบุญเซาแธมป์ตัน เขาเพิ่งย้ายจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมถิ่นเซนต์แมรี่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วก่อนจะทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจแม้ว่าต้นสังกัดจะนอนจมบ๊วยของตารางพรีเมียร์ลีก นั่นทำให้ราเวียตัดสินใจแล้วว่าจะอำลาสโมสรไปในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ไม่ว่าท้ายที่สุดแล้วเซาท์แฮมป์ตันจะสามารถอยู่รอดปลอดภัยในเวทีพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จหรือไม่ก็ตามที อันที่จริงแล้วทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีการแนบเงื่อนไขให้พวกเขาสามารถซื้อตัวนักเตะกลับไปร่วมถิ่นเอติฮัดสเตเดียมได้แต่เงื่อนไขดังกล่าวจะยังไม่สามารถใช้งานได้จนกว่าจะถึงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยเหตุนี้ทำให้สโมสรของเราหันมาให้ความสนใจในตัวเขาตอนช่วงเปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้และถึงขั้นที่มีการส่งทีมแมวมองไปเกาะติดฟอร์มการเล่นของเขาอยู่แล้วอีกด้วย อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลก็ไม่ใช่สโมสรเดียวที่ให้ความสนใจในตัวเขาอยู่เมื่อทางปืนใหญ่อาร์เซนอลและสิงโตเงื่อมครามเชลซีสองสโมสรชื่อดังจากกรุงลอนดอนต่างก็หมายปองอยากจะได้ลายเซ็นของเขาเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของสิงห์บลูที่ดูเหมือนว่าจะชิงลงมือไปล่วงหน้าก่อนเพื่อนแล้วเมื่อพวกเขามีการติดต่อไปหาเอเย่นส่วนตัวของนักเตะถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีม ดังนั้นหากลิเวอร์พูลของเราหวังจะประสบความสำเร็จในดีลนี้ทีมงานซื้อขายนักเตะของสโมสรอาจจะต้องเร่งดำเนินการในการติดต่อคว้าตัวเขาอย่างเป็นทางการตามลำดับต่อไป ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวเกี่ยวกับเป้าหมายการเสริมทัพในแผงกองกลางของเราอีกเช่นเดียวกันแต่มาดูเป้าหมายเบอร์หนึ่งณเวลานี้กันบ้าง เขาคนนั้นก็คือทางเมสัน เม้าท์จอมทัพเลือดผู้ดีจากทางเชลซีหลังจากเจ้าตัวยังคงปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับยอดทีมจากกรุงลอนดอนตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ในตอนนี้เมาท์เหลือสัญญาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นและนั่นก็ทำให้เชลซีตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากในการต้องตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขา ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากเบนจาคอบนักข่าวสายลิเวอร์พูลของทาง ซี บี เอส Sport ก็ได้ระบุว่าในตอนนี้ทีมของเรามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆว่าจะสามารถคว้าตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีไปร่วมทัพในราคาถูกได้ ลิเวอร์พูลจะเดินหน้าผลักดันดีลนี้จาคอบส์กล่าว แน่นอนที่สุดว่าเมสัน เม้าท์เป็นหนึ่งในนักเตะที่พวกเขาให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกและมันก็มีความมั่นใจอย่างยิ่งภายในสโมสรลิเวอร์พูลว่าพวกเขาจะสามารถคว้าตัวนักเตะได้ในสนนราคาสุดถูกจากสถานการณ์เรื่องสัญญาของเขาที่ใกล้จะหมดลง ในตอนนี้เราต้องมาดูกันว่าผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีจะมีอิทธิพลหรือไม่อย่างไรแล้วทางฝั่งของเชลซีเองจะตอบสนองอย่างไรต่อความสนใจที่จริงจังในครั้งนี้ พวกเขาจะพยายามรั้งตัวนักเตะหรือไม่แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดในซีซั่นนี้ อันที่จริงแล้วเชลซีก็ไม่อยากจะเสียเมาท์ไปแต่เห็นได้ชัดว่าพวกเขาก็ไม่คิดจะเก็บตัวเขาเอาไว้เหมือนกันหากเกินกว่าช่วงซัมเมอร์นี้แล้วเขายังไม่ยอมต่อสัญญาใหม่เพราะมันสุ่มเสี่ยงต่อการเสียนักเตะไปแบบไม่ได้อะไรเลย เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้เราขยับมาดูนักเตะที่ทอดสะพานแบบเต็มเปามาถึงสโมสรของเราว่าพร้อมจะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ นั่นก็คือในรายของคาริมโคนาเต้หัวหอกดาวรุ่งวัยเพียง สิบเก้า ปีเท่านั้นหลังเขาเพิ่งย้ายจากทางมิโมซาสในลีกบ้านเกิดมาอยู่กับเรดบูลซัลซ์บวร์กเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว เขาทำผลงานได้อย่างเปรี้ยงปร้างตั้งแต่สมัยลงเล่นในลีกไอวอรี่โคสต์เมื่อกดไปถึง ยี่สิบ ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบเก้า นัดจนได้ย้ายมาอยู่กับซาลซ์บวร์กดังกล่าวก่อนจะถูกปล่อยยืมตัวต่อไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์การลงสนามกับทางไรเฟอร์ลิงในลีกรองของเยอรมันที่ซึ่งเจ้าตัวก็ต่อยอดผลงานที่ร้อนแรงด้วยการทำไปอีก สิบสี่ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์จากการลงสนาม สิบเจ็ด นัด ไม่เพียงเท่านั้นเขายังไประเบิดฟอร์มเทพในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปในรายการยูฟ่ายูธลีกเมื่อเจ้าตัวก็ยิงกระจุยถึง หก ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์จากการลงสนามเพียงแค่ เจ็ด เกมเท่านั้น ล่าสุดตัวของโคนาเต้เองก็ออกมายอมรับแต่โดยดีระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่อในลีกบ้านเกิดของเขาว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่อยู่ในดวงใจของเขามาตั้งแต่เด็กแล้ว สำหรับสโมสรที่เป็นเรือธงของผมเลยมันคือโอลิมปิกลียงนะโคนาเต้กล่าว แต่แม้จะเป็นเช่นนั้นผมเองก็ยังมีความชื่นชอบในสโมสรลิเวอร์พูลและบาร์เซโลนาเป็นอย่างมากด้วย อย่างไรก็ตามสโมสรอันดับหนึ่งสำหรับผมก็คือโอลิมปิกลียงพวกเขาอยู่ในหัวใจของผมเลือดของผมเป็นสีแดงและน้ำเงินแต่อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ในโลกของฟุตบอลนะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ